จากการคัดเลือกอย่างพิถีพิถัน เราได้ข้าวสายพันธุ์พิเศษจริงๆมา3สายพันธุ์จากบรรดาข้าวทั้งหมด 3,000 ชนิดด้วยกันนะครับ แล้วเราจะทำยังไงกับข้าวพิเศษ3สายพันธุ์นี้กันนะ ครับ เราได้ทำการผสมข้ามสายพันธุ์ด้วยวิธีการถ่ายละอองเรณูของเกสรนั่นเอง เคล็ดลับก็คือว่า กรรมวิธีที่เราทำนี้ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีทางพันธุกรรมเลยและไม่มีการตัดต่อพันธุกรรมใดๆเลยล่ะครับ ขั้นตอนจากนี้ก็คือการสกัดเอาสารสำคัญเพียงหนึ่งเดียวจากที่มีอยู่เป็น ร้อยๆชนิดซึ่งสารสำคัญหนึ่งเดียวที่สกัดมา ก็คือ ไกลโคโปรตีนนั่นเอง เป็นสารที่มีน้ำตาลและโปรตีน เป็นองค์ประกอบ และเราสกัดไกลโคโปรตีนได้จากเมล็ดข้าวนะครับ ข้าวที่เอามา100กิโลกรัมเมื่อสกัดได้ไกลโคโปรตีนมา1กิโลกรัมเท่านั้นที่ เราสกัดได้นะครับ ไกลโคโปรตีนนั้นรับผิดชอบการทำงานของร่างกายครอบคลุมหน้าที่อย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงโมเลกุลของสารต่างๆภายในร่างกาย การผลิตเอนไซม์เป็นตัวรับสัญญาณทางเคมีของเซลล์และการผลิตฮอร์โมนต่างๆด้วย จากนั้นเราใช้อุปกรณ์พิเศษในการทำให้ สารสกัดกลายเป็นผงที่ละเอียดมากๆนะครับ เพื่อให้สามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้โดยง่ายดาย การคิดค้นเครื่องมือพิเศษตัวนี้ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ แห่งประเทศไทย เมื่อถึงตอนนี้ เราได้สารสกัดไกลโคโปรตีนในรูปของผงแป้งแล้วจะทำยังไงต่อไป เรามาดูกันนะครับ ไกลโคโปรตีนจากข้าวนั้นมีคุณประโยชน์ด้วยกัน3ประการด้วยกันครอบคลุมปฏิกิริยาทางเคมีและการทำหน้าที่ต่างๆในร่างกาย อันดับแรก มันจะกระตุ้นให้มีการเพิ่มการผลิตพลังงาน จากไมโตคอนเดรีย ประการที่2มันไปทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างเซลล์ด้วยกันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างมากนะครับและประการที่3ไกลโคโปรตีนเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นอย่างยิ่งในกระบวนการทำลายสารพิษในร่างกาย มาพูดถึงเรื่องพลังงานกันก่อนนะครับ เมื่อเรามีระดับพลังงานภายในเซลล์มากพอ นั่นหมายถึงว่าสุขภาพของเราอยู่ในภาวะที่สมบูรณ์และแข็งแรงด้วย เป็นสภาวะที่ร่างกายสามารถแก้ไขความผิดปกติต่างๆให้กลับสู่ความสมดุลได้ดังเดิมซึ่งศักยภาพในการผลิตพลังงานเป็นตัวแปรสำคัญที่บ่งบอกสุขภาพของเราและยังบ่งบอกว่าแก่ชราหรือยัง พลังงานมาจากแหล่งผลิตพลังงานภายในเซลล์ที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียซึ่งในแต่ละเซลล์มีไมโตคอนเดรียมากกว่า 2,500 ตัว เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าไมโตคอนเดรียนั้นมันสามารถที่จะผลิตพลังงานขึ้นมาได้อย่างไรกัน เรามาเริ่มที่จุดแรกคือเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป อาหารเหล่านั้นจะถูกย่อยจนกระทั่งกลายเป็นสารอาหารซึ่งก็ได้แก่โปรตีนคาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามินเกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆสารอาหารเหล่านั้นจะถูกดูดซึมผ่านผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดและถูกลำเลียง ไปยังเป้าหมายสุดท้ายซึ่งนั่นก็คือที่เซลล์ นั่นเองนะครับ เมื่อสารอาหารเข้าไปในเซลล์แล้วพวกมันจะตรงไปที่ไมโตคอนเดรียซึ่งถือว่าเป็น โรงไฟฟ้าผลิตพลังงานให้กับเซลล์เป็นที่ที่สารอาหารจะถูกแปรรูปให้เป็นพลังงานสารอาหารแต่ละชนิดมีความสามารถในการสร้างพลังงานที่จำเพาะตัวอย่างเช่นไขมันให้พลังงานมากกว่าคาร์โบไฮเดรตนั่นก็คือว่าไขมัน1กรัมให้พลังงาน9แคลอรี่ด้วยกันขณะที่คาร์โบไฮเดรต1กรัมให้พลังงานแค่4แคลอรี่เท่านั้น ในขณะที่ในไมโตคอนเดรีย เราใช้หน่วยวัดพลังงานอีกแบบที่เราเรียกว่า ATP การสร้าง ATP จากสารอาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิต Vidacell เป็นตัวช่วยเร่งปฏิกิริยาในการเปลี่ยนสารอาหารไปเป็นพลังงานที่อยู่ในรูปของ ATP แต่ Vidacell เป็นมากกว่าตัวช่วยในการสร้างพลังงาน นั่นก็คือ Vidacell มันไปทำให้ไมโตคอนเดรียอยู่ในสภาวะที่อ่อนเยาว์และพร้อมใช้งาน มันเป็นไปได้อย่างไรกัน เอาล่ะครับมีบางสิ่งที่คุณต้องรู้มีไม่กี่คนที่ทราบว่าเรามี DNA อยู่2ชุดด้วยกัน DNA ชุดหนึ่งอยู่ในนิวเคลียสซึ่งประกอบไปด้วยยีนซึ่งยีนส่วนใหญ่ของเราอยู่ใน DNA ชุดนี้นั่นก็คือมีประมาณ 2,500 ยีนด้วยกันและ DNA ชุดหนึ่งอยู่ในไมโตคอนเดรียซึ่งไมโตคอนเดรียแต่ละตัวมียีน 27 ยีนด้วยกัน และเป็นยีนที่ถ่ายทอดมาจากแม่ของเราเท่านั้นอย่าถามว่าทำไม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าทำไม ในแต่ละเซลล์จะมีไมโตคอนเดรียมากกว่า 2,500 ตัวด้วยกัน ยกเว้นเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ปราศจากไมโตคอนเดรีย แต่เมื่อเราแก่ตัวลงจำนวนของไมโตคอนเดรียที่ใช้ได้กลับมีปริมาณที่ลดลง นั่นก็หมายความว่า ผู้สูงอายุจะมีพลังงานน้อยกว่าวัยหนุ่มสาวด้วยกัน ทุกครั้งที่มีการผลิตพลังงานมักจะเกิดของเสียเป็นอนุมูลอิสระเกิดขึ้นควบคู่ไปด้วยกัน อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้น สามารถทำลาย DNA ของไมโตคอนเดรียเอง ซึ่ง DNA ชุดนี้ มีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรุนแรงต่ออนุมูลอิสระและออกซิเจนมากกว่า DNA ที่อยู่ในนิวเคลียสหลายเท่ามาก หากว่าร่างกายไม่มีระบบซ่อมแซม จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก ย่อมทำให้การปลดปล่อยพลังงานออกมาลดลงอย่างฮวบฮาบเลยทีเดียว Vidacell ซึ่งเป็นไกลโคโปรตีนที่มีน้ำตาล และโปรตีนเป็นองค์ประกอบ ซึ่งส่วนของโปรตีนนี้เองที่เข้าไปช่วยซ่อมแซม DNA ที่ได้เสียหายลง เราทราบแล้วว่า Vidacell เป็นไกลโคโปรตีนที่สกัดมาจากข้าวที่ดีที่สุดในโลก มันจะเข้าไปช่วยในการเปลี่ยนสารอาหารไปเป็น ATP ในไมโตคอนเดรีย แต่ละเซลล์มีไมโตคอนเดรียมากกว่า 2,500 ตัว ผลก็คือว่าทำให้ระดับพลังงานเพิ่มมากขึ้นไปอีก เรายังทราบอีกว่า Vidacell เองก็ช่วยปกป้อง DNA ของไมโตคอนเดรียด้วยนะครับ ประโยชน์ของ Vidacell ประการที่ 2 เกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างเซลล์ สื่อสารโดยมีการรับส่งสัญญาณ สัญญาณต่างๆ อาจจะมาจากสภาพแวดล้อม หรือว่ามาจากเซลล์อื่นๆด้วยกัน สัญญาณเหล่านี้จะถูกส่งผ่านทางเยื่อหุ้มเซลล์ เพื่อไปกระตุ้นให้เซลล์มีการตอบสนองนั่นเอง สัญญาณทำงานโดยที่มันจะไปจับกับตัวรับซึ่งเป็นโปรตีนที่อยู่ด้านนอกของเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะครับ แล้วเซลล์ที่มีตัวรับจำเพาะเจาะจงต่อสัญญาณนั้นเท่านั้นที่จะตอบสนองต่อการกระตุ้นจากสัญญาณนั้นๆได้ แล้วในส่วนของโปรตีนที่อยู่ในโมเลกุลของ Vidacell นั้น เป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งที่ช่วยให้เซลล์มีการติดต่อสื่อสารกัน เซลล์จะมีการพูดจาระหว่างกัน เซลล์จะพูดกับสมองและระบบภูมิคุ้มกัน center ที่เป็นศูนย์กลางการสื่อสารอยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์ และสัญญาณจะถูกส่งต่อเป็นทอดๆตามลำดับ จะเกิดขึ้นได้เพราะมีไกลโคโปรตีนและไกลโคโลปิดเป็นตัวยืนพื้นนั่นเองนะครับ ถ้าขาดไกลโคเปปไทด์หรือไกลโคโปรตีนจะส่งผลให้เซลล์ไม่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ ผลที่ตามมาก็คือว่าคนเราจะมีอาการงุนงงสับสน หรือไม่ก็มีอาการต่างๆของโรคเกิดขึ้นนั่นเอง ประโยชน์ของ Vidacell ที่ส่งผลดีต่อสุขภาพมีดังนี้ ผลิตพลังงานให้กับร่างกายเพิ่มประสิทธิภาพการติดต่อสื่อสารระหว่างเซลล์และประโยชน์อื่นมีอีกไหม Vidacell ยังเกี่ยวข้องกับกระบวนการทำลายสารพิษในร่างกายอีกด้วยนะครับ คุณก็รู้ว่าการทำลายสารพิษนั้นเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน แต่ว่ามันเป็นกระบวนการที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ซึ่งไกลโคโปรตีนยังเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อกระบวนการทำลายสารพิษเกิดขึ้นแล้ว จึงไปสู่กระบวนการกำจัดออกจากร่างกายทีหลัง และอวัยวะที่สำคัญที่สุดที่ทำหน้าที่ทำลายสารพิษในร่างกาย อวัยวะนั้นก็คือตับนั่นเอง ตับเป็นศูนย์กลางในการทำลายสารพิษ สารพิษทั้งหมดนั้นจะถูกส่งตรงเข้าตับ ซึ่งพวกมันนั้นจะถูกเปลี่ยนไปเป็นของเสียที่ละลายน้ำได้ การที่ตับจะทำกระบวนการดังกล่าวได้นั้น ต้องใช้ตัวช่วยคือวิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระ และโมเลกุลอีกตัวคือกลูตาไทโอน ซึ่งกลูตาไทโอนนั้น คือสารต้านอนุมูลอิสระตัวพระเอกของร่างกาย มันถูกสร้างขึ้นที่ตับของเรานั่นเอง มันได้ชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์เซลล์ และมีบทบาทในการทำลายอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเข้าไปปกป้อง DNA 2 ชุดด้วยกัน นั่นก็คือ DNA ที่อยู่ในนิวเคลียส และไมโตคอนเดรีย กลูตาไทโอนเป็นไตรเพปไทด์มีโมเลกุลของโปรตีนอยู่ 3 ตัว เป็นองค์ประกอบอยู่ในโครงสร้างของมันนั่นเอง และส่วนของโปรตีนนี้เองที่จะไปกระตุ้นให้มีการสร้างกลูตาไทโอนเพิ่มมากขึ้น เราคาดหวังอะไรจาก Vidacell บ้าง ว่าเมื่อรับประทานแล้วสามารถเห็นผลในทันทีทันใด ซึ่งประการแรกก็คือว่า สมรรถนะในการออกกำลังกายนั้นดีขึ้น ซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงแค่ การที่ออกกำลังกายวันต่อวันเท่านั้น แต่ว่ามันยังรวมไปถึงสมรรถนะทางกีฬาที่ดีขึ้นอีกด้วย ไม่ได้ให้นักกีฬานั้นใช้ Vidacell เป็นยาโดป เพราะมันเป็นเพียงแค่สารสกัดจากข้าวเท่านั้น เนื่องจากการที่ Vidacell มันไปออกฤทธิ์เพิ่มการผลิตพลังงาน จึงทำให้สมองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลให้ความจำนั้นดีขึ้นด้วย และมีสมาธิการโฟกัสที่ดีขึ้นด้วย Vidacell ยังช่วยเสริมระบบการต่อต้านการอักเสบทำให้การอักเสบต่างๆนั้นบรรเทาเบาบางลง Vidacell ให้สารต้านอนุมูลอิสระแก่ร่างกาย แต่ว่าในขณะเดียวกันมันยังไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาเองอีกด้วย Vidacell ยังช่วยรักษาระดับคอเลสเตอรอลที่ดีเอาไว้ด้วย ผลการศึกษาพบว่าเมื่อเรารับประทาน Vidacell ไปแล้ว 3 เดือนก็พบว่า คอเลสเตอรอลที่อยู่ในระดับที่ปกติและคงที่ Vidacell ช่วยทำให้อายุยืนขึ้นเป็นผลมาจากที่มันเข้าไปฟื้นฟูทั้งพลังกายและพลังใจและช่วยปกป้องร่างกายจากโรคต่างๆอันเป็นผลมาจากความเสื่อมที่เกิดขึ้นตามวัยนั่นเอง และสุดท้าย เราจะรับประทาน Vidacell อย่างไร ง่ายๆและยืดหยุ่นได้คือ ผสมน้ำ 4-6 ออนซ์แล้วเขย่าหรือว่าชงซึ่งละลายน้ำได้ดีในน้ำอุ่นก็สามารถที่จะรับประทานได้หรือว่า คุณจะเหยาะลงไปบนอาหารก็ได้เช่นเดียวกัน จะรับประทาน Vidacell เวลาใดก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนก็ตาม อย่างไรก็ดีหลายๆคนพบว่าเมื่อรับประทาน Vidacell ก่อนอาหารประมาณ 15 นาทีนะครับ จะช่วยให้การย่อยนั้นรับประทานได้วันละ 1 2